สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องว่า ห้า พฤติกรรมนะครับทำร้ายรถหนักยิ่งกว่าเกิดอุบัติเหตุอีกนะ การใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่เพียงแต่ว่าใช้เพื่อเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะ แต่ให้ดีนะครับผมควรดูแลรักษาควบคู่ไปกันด้วย เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับ วันนี้นะผมจึงมาแนะนำ ห้า พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันทำร้ายรถโดยที่คุณไม่รู้ตัว ซึ่งคุณอาจจะทำอยู่ก็ได้นะ จะมีอะไรบ้างนั้น มาติดตามชมกันครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หนึ่ง เหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงเมื่อเครื่องเย็น เงี้ยไม่ควรนะครับผม หลายคนนะครับเดินทางไปทำงานตอนเช้าอย่างเงี้ย พอสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บนะครับ ก็รีบออกเดินทางโดยใช้ความเร็วสูงได้ทันทีนะ ซึ่งการสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้านะครับ หลังจากจอดรถทิ้งไว้ทั้งคืนนั้น น้ำมันเครื่องนะครับยังไปหล่อลื่นส่วนประกอบภายในเครื่องยนต์ได้ไม่เต็มที่เลยนะ ส่งผลให้เกิดการเสียดสีอย่างรุนแรง รวมถึงอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ยังคงเย็นอยู่เช่นกันนะครับ ทางที่ดีนะครับผมควรเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ จนกว่าไฟเตือนน้ำหล่อเย็นสีน้ำเงินนะครับ หรือสีเขียวเนี่ยดับลง หรือจนกว่าเข็มวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเนี่ยขึ้นมาใกล้ระดับกึ่งกลางมาตราวัดนะครับ สองครับผม kick down บ่อยครั้ง การ kick down นะครับก็คือการเร่งความเร็วโดยเพิ่มน้ำหนักคันเร่ง จนกระทั่งเกียร์ที่มีการเปลี่ยนอัตราทดไปยังตำแหน่งที่ต่ำกว่านะครับ ก็เช่นจากเกียร์สี่ลงไปเกียร์สามเป็นต้นอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งช่วยเรียกแรงม้าและแรงบิดให้รถพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่การ kick down บ่อยครั้งนั้น จะก่อให้เกิดผลเสียกับระบบเกียร์ในระยะยาวนะครับ เนื่องจากชุดเฟืองเนี่ย ต้องรับแรงบิดที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง ส่งผลให้อายุการใช้งานของเกียร์นั้นสั้นลงอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นนะครับหากไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนนะครับ ก็ควรขับไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ สาม ครับผม ข้ามหลังเต่าโดยไม่ชะลอความเร็ว ไอ้หลังเต่าที่ว่าเนี่ยก็คือพวกเนินเล็กๆตามซอยตามแบบถนนในหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งบางครั้งอะผมก็เข้าใจนะว่าบางทีมันก็อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดคุณมองเห็นแล้วเนี่ย แล้วคุณยังทำพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ มันส่งผลต่อรถอย่างมากเลยนะ เพราะว่าไม่เพียงแต่เนินชะลอความเร็วนะครับที่เมื่อกี้ผมพูดไปสักครู่ก็คือหลังเต่านะ พวกหลุมฝาท่อกลางถนนก็ยังเป็นต้นเหตุนะครับ ให้ช่วงล่างเสื่อมเร็วกว่าปกติ หากขับผ่านด้วยความเร็วสูงนะครับ ทางที่ดีนะครับผมก็ควรชะลอความเร็วให้เหมาะสมก่อนข้ามหลังเต่า หรือข้ามผ่านท่อจะช่วยยืดอายุช่วงล่างออกไปได้นะครับ แถมยังช่วยไม่ให้เกิดเสียงดังตึงตังจากการกระแทกในระยะยาวอีกด้วยนะครับ ยิ่งรถคันไหนนะ ใส่ยางแก้มเตี้ยแล้วแล้วก็ควรระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ สี่ ครับ ลุยน้ำท่วมสูงเกินไป แม้ว่าบางครั้งนะครับจะหลีกเลี่ยงการขับรถผ่านที่มีน้ำท่วมขังไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้กันจริงๆนะครับ ก็ควรเลือกใช้เส้นทางที่น้ำท่วมขังตื้นที่สุดนะครับ เพราะน้ำจำนวนมากนะครับ อาจถูกดูดเข้าไปยังห้องเครื่องยนต์ได้ มันส่งผลทำให้ก้านสูบหัก และอาจทำให้น้ำเข้าไปยังห้องเกียร์ได้อีกต่างหากนะครับ ห้า ครับ ไม่สนใจไฟเตือนบนหน้าปัด ไฟเตือนบนหน้าปัดนะครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะไฟเตือนที่มีสีเหลืองและสีแดงนะครับ ซึ่งไฟเตือนสีแดงนะมักหมายถึงระบบที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนและระบบความปลอดภัย หากมีสัญญาณไฟตัวไหนสว่างขึ้นนะครับ ควรตรวจสอบกับคู่มือโดยทันทีว่าเกิดปัญหาอะไร แต่หากเป็นไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ ก็ควรรีบนำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการโดยทันทีนะ เพื่อให้ช่างทำการตรวจสอบต่อไป หากปล่อยเอาไว้นะครับ อาจเกิดปัญหาลุกลามบานปลายได้ครับ เหล่านี้นะครับผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ให้ยาวนานขึ้นนะ และช่วยประหยัดค่าบำรุงรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กับเหล่ามือใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถยนต์ของตัวเองมากนักนะครับผม อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ